สวัสดีครับ ไร่หญ้าหมวดโสนะครับ สนใจติดต่อ สั่งหญ้าใบต่างเหรียญได้ที่เบอร์ 0812579690 ครับ ในวันนี้นะครับจะมา ให้ชมแปลงหญ้าใบต่างเหรียญ
ยังไม่ได้ปลูก
ที่เพิ่งลงปลูกได้ประมาณ 5 วันนะครับ ให้ดูพื้นที่ตัวอย่าง อันนี้เป็น
มันไม่เรียบ
พื้นที่ ประมาณ 6 ตารางเมตรนะครับ ปลูกเป็นแปลงสาธิตให้ดูตัวอย่างนะครับ ระยะปลูก ประมาณ 6 ตารางเมตร ใช้ต้นพันธุ์ไปทั้งหมด 50 ต้น ก็ตีเป็นตารางเมตรแล้วประมาณ 9 ต้นต่อ 1 ตารางเมตรนะครับ ให้เห็นดูเป็นตัวอย่าง
มันต้องให้ดินมันเรียบอย่าดูสวย
เมื่อปลูกได้ 5 วันนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ต้นใบต่างเหรียญนั้นเริ่มรัดแล้ว แล้วก็ เริ่มเลื้อย แผ่ออกแล้วนะครับ จะเห็นว่าช่วงหน้าฝนนี้ ต้นใบต่างเหรียญนั้นงามแล้วก็เจริญเติบโตได้ไวนะครับ ท่านที่สนใจอยากจะเปลี่ยนพื้นที่ข้างบ้านสวนหย่อมข้างบ้านให้เป็นแปลงหญ้าสวยๆไม่ต้องตัด แล้วก็มีดอกให้ชมตลอดทั้งปีนะครับ ก็ มาหันมาปลูกหญ้าใบต่างเหรียญกันได้นะครับ หญ้าใบต่างเหรียญนั้นเป็นหญ้าที่ เลื้อยแผ่ติดไปกับพื้นดินนะครับ จะไม่ สูงไม่เป็นกอขึ้นมา ทำให้เราสะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียงบประมาณในการมาตัดแต่ง นะครับ ปลูกครั้งเดียวตั้งแต่เริ่มปลูก ไม่ต้องตัดแต่งอีกเลยนะครับ ตลอดการปลูก ถือว่า มีประโยชน์คุ้มค่าครับ แล้วก็ จะไม่มี สัตว์อื่นพวกงู หรือ สัตว์อื่นนะครับ มาซุกซ่อนใต้ กอหญ้าใต้ใบหญ้าได้นะครับ เพราะว่าเรียบติดไปกับพื้นดิน สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook แล้วก็เบอร์ที่แจ้งไว้ข้างต้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ